สวัสดีครับอยู่กับช่องอุ้มตี้ ชาแนล พี่น้องวันนี้เราก็มาฮอดงานแล้วพี่น้องหาก็ลงรถ บรรยากาศ เบิ่งพี่น้องข้างหลัง ครึ้มแบบ เบิ่งนะ ลมพร้อมครับฝนใหญ่กำลังมา ฝนใหญ่กำลังมาเบิ่งเดี๋ยวถ่ายเบิ่งบรรยากาศ พี่น้อง มาฮอดประมาณ หกโมงครึ่งนะครับเอ้ยสี่โมงครึ่ง โอ้ฝนเป็นตาคือบ่น้อมื้อแลงเนาะ เพราะว่าน่าอยากเห็นอยากเห็นเล่นๆอยู่ แรงงานสุดท้ายแล้วก็อยากเล่น เบิ่ง ผมว่ามัน บ่เหลือแล้วทางนี้ ไหลแบบเร็วเลยครับก้อนเมฆ ก็อ้อมหัวแล้วทีมงานเราก็ ยังบ่ทันลงจากรถ เบิดซุคนเนาะครับเนาะ โอ้โหฝน มาสกลยามใดพ้อแต่ฝนครับ ฟ้าก็ร้องพร้อม อันนี้หาก็สี่โมงครึ่งเดะนี่ ยังครึ้มปานนี้ นะครับรอ เป็นตาคือบ่ล่ะมื้อแลง ก็เบิ่งรอเบิ่งต่อไปครับ แต่ว่ามันสิตกแล้วนี่ เพราะมันสิตกแล้วมันครึ้มมันมันร้องมาแล้ว อันนี้อยู่แสดงอยู่ที่สว่างแดนดิน อยู่สว่างพี่น้อง อาจารย์ตั้ม ทีมงานคอนวอยเพิ่นกำลัง เพิ่นก็ได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับพี่น้อง เหลือแต่ขึ้นฉาก ข้างหน้า นักร้องก็ยังบ่ทันมาฮอดนะครับเนาะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งพู้นล่ะว่าจัก อืม คันฝนบ่ตกนี่บรรยากาศ คนสิหลายเดะพี่น้อง คันฝนบ่ตกเป็นตาคนหลายมื้อแลง มันอยู่ในเมือง อึ อันนี้ทีมงาน อ้อมสังกะสีเพิ่น อ้อมฮอดประมาณนี้ ฟ้าฝนบ่เป็นใจเลยมื้อนี้ ถ่ายคลิปนี้เด้อครับเด้อ แซ่บบ่
ยี่สิบบาท
ฮะ
ยี่สิบบาท
ฮ้วยป๊าดเบิ่ง ห่อข้าวบ่นั่น
อ๋อของแล้ว
พู้นน่ะ
อุ่นใจขนาด
สามติ๊บพู้นเดะยังอยู่
ย้านบ่อิ่มเนาะ
โอ้ ได้หยังกิน
ทอดหมู
อ๋อคือคือคือ
ทอดหมูทางบ้านเฮาพุ่นล่ะ
บ่กินบอก
กินแล้ว
ผู้ใดกินมาแว่งไว้
เป็นตาคือบ่อ้ายเขาว่ามันคือมาจวดจ๊าดฟาดบึ้มนี่นะวะ
ตัวเรามา เขาหอดมันเป็นอย่างนี้ผมหอดมาเลย
เขาว่าบ่ แม่นบ่ อันนี้มาแบบจวดจ๊าดเลยนี่ฮ้องมาพร้อม
ไม่หรอกทำใจเถอะ
แม่น
หน้าเขา
มาสกลยามแม่นมาสกลยามใดเจอยามนั้นแหละ
หน้าเนี้ย
<laughs>
ว่าหรอก เจ้าของผู้จัดพี่ป้าแล้วหมานสม
แม่นบ่ อันผู้อันอันที่เราไปฟังคนมื้อนั้นก็ผู้เดียวกันนี่บ่
พูดกันครับถามหัวกับแม่
สามงานสามฝน
อืม
ข้าวเหนียวอยู่นี่ มันแซ่บ
ครับ เดี๋ยวมากินนำอยู่ จักคำสองคำ
มามาหลายบัดห่า ผู้เพิ่นสิมาหามา
พี่หนุ่มมาฮอดจักโมงอ้าย
ไปซื้อหมู
โอ้ห่างกันครึ่งครึ่งชั่วโมง
นั่น
เออ ทางพู้นก็ มีแข่งบอลครับเขาเตะบอล เต้นสามหลังเด้มื้อนี้ เตรียม เตรียมเต้นไว้เลยสามหลัง แต่คันมาแบบแบบนี้ก็เต้นก็เต้นเถาะ โอ้ ทีมงานอาจารย์ คอนวอยเพิ่นก็ทำงานอย่างเต็มที่ครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางพู้นเขาแข่งบอล มันติดกับสนามบอลเขาแข่งบอลอิหยังวะ อื้อ ฟ้าเหลี่ยม ฝนตกแล้ว ฝนรินล่ะ ทางพู้นก็แข่งบอลครับ แล้วนะผมก็สิไปหาแนวกินข้าว ปั้นกินข้าวกับแม่ต้อยติล่ะ ข้าวเพิ่นบักหลายหนึ่ง โอ้ พี่พี่น้องได้ยินเสียงฟ้าร้องบ่
เดียว สวัสดีค่ะ
เอาถือของข้อยมานี่
บอเอามากิน
โอ้ โอ้ มีอั่นถุงดำให้พร้อม กินข้าวกับแม่ต้อยบ่ล่ะ เพิ่นห่อข้าวมาบักหลายหนึ่ง หน้าแหลม นอนบ่สุดทาง ไกลหมู่บ่สุดทางบัดนี้ ก็ภาวนาให้ได้เล่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็มาไกลเนาะ ทีมงานทุกคนเราก็ มันก็เหลืองานสุดท้ายแล้วนะ คันได้เล่นก็สิพอได้จุนเจือไป พอได้อยากได้กินแหน่ เออไป โอเคพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย